นิทานเรื่องหลวงพ่อเจ้าเล่ห์ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีหมู่บ้านห่างไกลอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ญาติโยมเพิ่นเฮ็ดบุญเรือน ก็เลยได้นิมนต์หลวงพ่อกับเณรน้อยไปฉันจังหันซั้นดอกหวา เบิดวัดก็มีอยู่สององค์เท่านั้นล่ะ พอไปถึงบ้านเจ้าภาพก็คือมันเป็นยามฝนเนาะ กิจนิมนต์ก็บ่ค่อยมี หลวงพ่อบ่ค่อยได้ฉันของแซ่บมาหลายมื้อแล้ว แม่ออกผู้เฒ่าเพิ่นก็เอาไปถวายบ่ได้ แนวน้ำท่วมเนาะ ทางมันก็บ่ค่อยดี หลวงพ่อได้เห็นของดีดีเพิ่นก็ลืมคาวซั้นแหล้ว ฉันเข้าไปจนเต็มที่ จนขี้แตกกะหม่องเลยแหล้ว เป็นจั่งซี้แล้วสิเฮ็ดจั่งใดน้อ พะนะ หลวงพ่อเพิ่นคิดอยู่ในใจ ทางแม่ออกนั่งนบมือพะว้อบ่รู้จักอิหยัง เณรน้อยนั่งอยู่ใกล้ใกล้หลวงพ่อ เหม็นจนฉันต่อบ่ลงแล้ว มันก็จั่งซี้ล่ะน้อหลวงพ่อ บ้านนอกบ้านนา ฝนตกขี้สีกใต้ตะล่าง มันก็เหม็นแหน่จักหน่อยเนาะ คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ เจ้าภาพเพิ่นบอกหลวงพ่อ เพราะว่าบ่รู้ ที่แท้กลิ่นนั้นบ่แม่นกลิ่นขี้สีก แต่เป็นผลงานของหลวงพ่อเพิ่นพู้นน่ะ ทางหลวงพ่อยังคิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดจั่งใด ได้แต่เฮ็ดหน้าทรงง่าย แล้วบอกเจ้าภาพว่า หืย เหม็นก็เหม็นเป็นเรื่องของมันโลดเป็นหยัง ไปยากหยังนำมันล่ะ ทั้งที่แท้เหม็นขี้เจ้าของ ทางเณรน้อยเริ่มเอามือปิดดังเจ้าของแล้ว นั่งคิดอยู่โดนเติบ หลวงพ่อเพิ่นก็เลยคิดว่าสิเอาสาดที่เพิ่นนั่งอยู่ตุงขี้เจ้าของกลับวัด คิดได้จั่งซั้นเพิ่นก็นำทางเอามือลูบสาดลอยลอย โอ้ย สาดผืนนี้คือจั่งหลายงามแท้น้อ หลวงพ่อมักแล้วล่ะ ให้ขอไปใช้อยู่วัด ซะเป็นหยัง แม่ออกนึกว่าหลวงพ่อเพิ่นเว้าหยอก อยากได้ก็บ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าสาดผืนนั้นมันเป็นของเพิ่น อิสันน่ะก็ยืมเขามาคือกัน หลวงพ่อได้ยินจั่งซั้นก็เลยเปลี่ยนแผนทันที เพิ่นเลยเฮ็ดหน้าขึงขังใส่เจ้าภาพ หืย ประสาว่าสาดผืนเดียว ขอส่ำนี้ก็บ่ได้ มันคือขี้ร้ายตายแท้ กูขี้ใส่ซ้ำดอก พะนะเพิ่นว่า ทางแม่ออกเพิ่นนึกว่าแม่นหลวงพ่อเว้าเล่น เพิ่นผัดเลยตอบหลวงพ่อไปว่า อ้าย คันกล้าขี้ใส่ก็ขี้ใส่โลดล่ะ สิอดสาเมี้ยนเอาดอก ว่าซั้น เว้าจั่งซี้มันก็เข้าแผนหลวงพ่อซั้นแหล้ว หลวงพ่อได้ยินจั่งซั้นก็ลุกป่องง่องซิดผ้าสบง พรึด ขี้ก้อนบักใหญ่ตกเป๊ะโลด ซุมแม่ออกเหลียวเบิ่งหน้ากันส่องล่อง ปากก็บ่ออก ทางเณรน้อยนั่งอยู่ข้างข้างบ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดคือกันเพิ่นเลยถามหลวงพ่อว่า อ้าว หลวงพ่อ ขี้ใส่สาดเพิ่นอีหลีซั้นติ หลวงพ่อหันมาทางเณรน้อย
มึงสิไปสะออนเฮ็ดอิหยัง มันบ่แม่นของพ่อของแม่เฮาตั่ว ไป เณรน้อย เมือวัด
ว่าเท่านั้นเพิ่นก็ย่างกุนกุนเมือวัดเลยแหม